ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็พงศ์กษัตริย์บทที่ หก กับบทที่ เจ็ด นะครับ สองบทด้วยกันก็ หัวข้อผมจะตั้งไว้ก็คือการสร้าง พระวิหารเนี่ยของ พระยาเวห์หรือพระเจ้านะครับ ก็เราพอสรุปออกมาในสองบทนี้นั้นก็มีหนึ่ง ข้อคิดทั้งหมดนะครับ สามข้อคิดหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับการออกแบบ ในเรื่องของตัวอาคารของพระวิหารอยู่ในบทที่ หก ข้อหนึ่งถึงข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ว่าแบ่งเป็นกี่ส่วน ข้างนอกมีระเบียงมีหน้าต่างอย่างไรนะครับ ประการที่สองครับ เรื่องของ การตกแต่งภายใน พระวิหารว่าข้างในนั้นแบ่งออกเป็นสถานที่ บริสุทธิ์และสถานที่อภิสุทธิ์นะที่สถาน แล้วก็ มีพูดถึง นะครับเรื่องของ จากข้างนอกมาภาคข้างใน และประการที่สามครับเครื่องและอุปกรณ์สำหรับพระวิหารอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญด้วย ซึ่ง เอ่อเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้สำหรับภายนอกพระวิหาร นะแท่นบูชาเสา และอื่นๆอ่างที่ใช้สำหรับล้างนะครับชำระ สัตวบูชา ส่วนข้างในนั้นก็มีอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะซึ่ง มีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปอันนั้นเป็นภาพที่เราได้เห็น ถึงเรื่องของพระวิหารแต่การนำไปใช้ครับผมให้ข้อคิดอย่างน้อยนะครับสี่ข้อคิด นะครับเมื่อเราคิดถึงพระวิหาร พระวิหารนี้นี่นะครับ เราคิดถึงร่างกายนะครับของเราเป็นวิหารของพระเจ้าด้วยใน หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหก สิบเจ็ดกับบทที่สิบ บทที่เก้าข้อสิบ เอ่อบทที่หกข้อสิบเก้ากับข้อที่ยี่สิบเปาโลบอกว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่า ท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในท่านเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึง วิหารที่เป็นตัวอาคารที่มนุษย์สร้างขึ้น กับวิหาร นะครับที่เป็นร่างกายของเราซึ่งพระเจ้าทรงพระวิพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสร้างขึ้นที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ ในสองบริบท ในสองลักษณะ นะครับและในสองความหมาย ในการนำไปใช้ครับจุดประสงค์ของพระวิหารคือ สำหรับภาพของคนยิว นะครับการพระวิหารคือที่ที่ ที่พระเจ้าสถิตอยู่ พระเจ้าอยู่กับประชากรของพระองค์ อันนั้นคือสัญลักษณ์ เช่นเดียวกันครับพี่น้องเรา ทุกคนเมื่อเราเชื่อ เราร่างกายของเรา เป็นวิหาร ที่พระเจ้าทรงสถิตและประทับอยู่ อันนั้นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ เป็น นะครับสิ่งที่เกินความเข้าใจและความคิดของมนุษย์จะ ยอมรับได้พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่สถิตอยู่ใน ร่างกายของพวกเรานะครับซึ่งนำมาถึงข้อที่สองในการนำไปใช้คือลักษณะของพระวิหารคือบริสุทธิ์โดยเฉพาะในส่วนข้างใน ในสถานที่อภิสุทธิสถานที่บรรจุเก็บ นะครับ พันธสัญญาของพระเจ้า นะ บุ สร้างด้วยทองคำ ทองคำเป็นภาพของความบริสุทธิ์ พี่น้อง ชีวิตของพวกเรา นะครับ พระเจ้าคาดหวังที่จะให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์พระคัมภีร์ ตลอดทั้งเล่มพูดถึงว่าเราจะต้องบริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าบริสุทธิ์ พระเจ้าเรียกร้อง พระคัมภีร์สั่งบัญชาเรา ให้เราคริสเตียนที่จะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ให้เหมาะสม กับการที่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในเรา นะครับ ชีวิตที่บริสุทธิ์นั้นเป็นชีวิตที่พระเจ้าเรียกร้อง สำหรับคริสเตียนทุกคนจะต้อง นะครับ ทำ จะต้องดำเนินไม่ใช่เป็นทางเลือกที่เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ข้อคิดนำไปใช้ประการที่สามครับมนุษย์ผู้สร้าง เราจะเห็นว่า ในการสร้างวิหารที่เป็นตัวอาคารนี้ ต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ ที่พระเจ้าให้โซโลมอนและคนอื่นๆ ที่เป็นช่าง ร่วมกันในการที่จะใช้ความสามารถสติปัญญาด้านต่างๆเช่นด้านวิศวกร ด้านศิลปะออกแบบ ด้านสถาปัตยกรรมทั้งภายนอกภายในและรวมทั้งช่างที่มีความชำนาญและอื่นๆอะไรคือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้คริสตจักรของพระเจ้า ที่พระเจ้า สถาปนาขึ้นที่เราเองเริ่ม นะครับคริสตจักรของเรา พระเจ้าให้สติปัญญาความรู้ความสามารถหรือบางครั้งพระคัมภีร์ใช้คำว่าของประทาน เพื่อช่วยให้พวกเราแต่ละคนใช้ความสามารถสติปัญญา ของประทานตารางของเราช่วยกันในการที่จะสร้างคริสตจักรของพระเจ้าขึ้นเพื่อให้เติบโตสมบูรณ์ นะครับสวยงาม นะครับเต็มไปด้วยสง่าราศี ข้อคิดประการสุดท้ายครับ พระวิหารนี้ที่โซโลมอนสร้างใช้เวลาถึง ทำไมครับเจ็ดปีด้วยกัน ชีวิต ของพวกเรานะครับ ที่เราจะเห็นคริสตจักรเติบโตขึ้นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นในช่วงเวลาสั้นๆอาจจะต้องใช้เวลา ข้อคิดประการอีกด้านหนึ่ง ถ้าคิดถึงชีวิตของเราซึ่งเป็นวิหารของพระเจ้าที่พระเจ้ากำลังสร้าง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นวิหารที่เต็มไปด้วยสง่าราศี เต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า จะต้องใช้ เวลาและเป็นขบวนการซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าการชำระ ให้บริสุทธิ์เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่เหมือนอย่างพระเจ้าพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต